الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบทที่มีความสำคัญนะครับซึ่งเป็นบทที่พูดถึงการงานที่สำคัญที่ดีที่ประเสริฐที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกการงานหนึ่งนะครับนั่นก็คือมีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะครับที่ท่านอิหม่ามมุสลิมได้บันทึกไว้ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านนะครับบอกว่ามีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินดีนาร์นะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับตาบิอีนนะครับอับดุลลอฮ์บินดีนาร์รายงานหะดีษบทนี้จากซอฮาบะห์คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะครับบุตรชายของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้รายงานว่าไงพี่น้องบอกว่าอันนะรอจุลันมินัลอาราบิ ลากียะฮูบิตอรีกิมักกะตะฟะซัลลัมอะลัยฮิอับดุลลอฮ์ นะครับท่านอับดุลลอฮ์บินดีนาร์ท่านเล่าบอกว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านได้เดินทางไปพร้อมกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะครับระหว่างเดินทางนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอาหรับ เวลาที่เราได้ยินคำว่า อาหรับ อาหรับ กับอาหรับเนี่ยแตกต่างกันนะครับหากว่าพูดถึงอาหรับเฉยๆเนี่ยจะหมายถึงคนชาติอาหรับ คนชาติอาหรับที่อาศัยอยู่ในเมือง แต่ถ้าพูดว่าอาหรับ อาหรับจะหมายถึงคนอาหรับเหมือนกันแต่จะเป็นคนอาหรับที่อยู่ตามชนบทหรือที่เราจะรู้จักว่าอาหรับเบดูอินบาดาวีนะครับหมายถึงอาหรับเบดูอินหรืออาหรับที่อยู่ตามชนบทนั่นเอง ระหว่างทางเนี่ยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นอาหรับชนบทนะครับเจอระหว่างทางที่เดินทางไปยังมักกะห์นะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรจึงให้สลามกับ อาหรับคนนั้นนะครับพอให้สลามแล้วทำอะไรพี่น้องวะฮะมะละฮูอะลาฮิมารินกานยัรกะบุฮูวะอะตาฮุอิมามะตันกานัตอะลารอซิฮิพอท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเห็นเช่นนั้นพี่น้องไม่ใช่ให้สลามอย่างเดียวนะครับท่านลงมาจากลาท่านขี่ลาใช่ไหมลงมาจากลาแล้วก็อุ้มผู้ชายคนนั้นเนี่ยขึ้นไปนั่งบนลา อุ้มผู้ชายคนนั้นขึ้นไปนั่งบนลาที่ท่านขี่พาหนะมานะมีหนำซ้ำยังถอดเอาหมวกเนี่ยผ้าสารบัญอามามะเนี่ยนะครับผ้าพันศีรษะเนี่ยไปพันไว้ที่ศีรษะของชายอาหรับชนบทคนนั้นอีก ฟะกาลอิบนุดีนาร์ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุดีนาร์เนี่ยเป็นตาบิอีนท่านเห็นเนี่ยก็จึงพูดขึ้นกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าฟะกุนนาละฮูอัศละฮะกัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ปรับปรุงท่านนะอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ท่านหมายความว่าท่านเป็นซอฮาบะห์ ใช่ไหมครับอัลลอฮ์ปรับปรุงท่านนะทำไมถึงต้องทำขนาดนี้อินนะฮุมุลอารอบพวกเขาเป็นแค่อาหรับชนบทนะครับวะอินนะฮุมยารฎอนะบิลยาซีรพวกเขาเนี่ยพอใจแล้วหากว่าเราทำดีกับเขานิดๆหน่อยๆเนี่ยพวกเขาก็พอใจแล้วไม่ต้องทำถึงขั้นนี้ฟะกาละอับดุลลอฮ์พอท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้ยินเช่นนั้นจึงพูดขึ้นบอกว่าอินนะอะบาฮาดา ที่ฉันทำแบบนี้นะนั่นก็เพราะว่าพ่อของคนคนนี้พี่น้องฟังให้ดีนะที่ฉันทำแบบนี้นั่นก็เพราะว่าพ่อของผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้นะแต่พ่อของผู้ชายคนนี้กานะวุดดัลลิอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบนั่นก็เพราะว่าพ่อของผู้ชายคนนี้เคยเป็นที่รัก กับอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบแล้วอุมัรบินค็อฏฏอบเป็นใครพี่น้องก็คือพ่อของท่านอับดุลลาห์อิบนุอุมัรนะท่านบอกผู้ชายคนนี้พ่อของเขาเคยเป็นเพื่อนรักของพ่อของฉันวะอินนีซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลและแท้ที่จริงฉันเคยได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าอินนะอะบัรรันบิรริ ท่านรอซูลบอกว่าแท้ที่จริงการทำความดีต่อบิดามารดาที่ประเสริฐที่สุด การทำดีต่อบิดามารดาที่ประเสริฐที่สุดก็คือซีละตุนวะลาดิอะฮละวุดดิอบีฮิคือการที่คนที่เป็นลูกนั้นเชื่อมสัมพันธ์กับคนที่เป็นที่รักของบิดาของเขาหลังจากที่บิดาของเขาตายไปแล้ว นะครับเพราะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรที่ทำเนี่ยหลังจากที่พ่อของท่านคือท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบเนี่ยสิ้นชีวิตไปแล้วฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนความดีงามให้กับเรานะครับหลังจากที่เราได้เรียนกันในเรื่องของการทำดีต่อบิดามารดาเราได้เรียนกันในเรื่องของ การเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของเราฉะนั้นนี่เป็นอีกการงานหนึ่งพี่น้องที่เราสามารถกระทำได้ทำดีกับคนที่เป็นที่รักเป็นเพื่อนรักของบิดาของเรากับมารดาของเรานะครับในขณะที่เขามีชีวิตอยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาตายไปแล้วนะครับเราไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถขอดุอาให้กับพวกเขาได้ขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้กับพวกเขาได้ทำดีกับ คนที่เป็นเพื่อนรักของบิดาของเราของมารดาของเราและนี่ก็เป็นการงานที่ดีที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับในสิ่งที่ดีเหล่านี้นะครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องครับท่านบะรอบินอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวครั้งหนึ่งบอกว่าอัลคอละตุ บิมันซิละติลอุม ท่านรอซูลบอกว่าน้าสาวของเรานั้นหมายถึงพี่สาวหรือน้องสาวของมารดาของเรา พี่สาวหรือน้องสาวของมารดาของเรานั้นอยู่ในฐานะเดียวกับ มารดาของเรา ผู้เป็นพี่สาวของมารดาของเราพี่สาวแม่หรือน้องสาวแม่ของเรานั้นเขามีฐานะเดียวกับมารดาของเราหรือแม่ของเรานั่นเองเพราะอะไรพี่น้องเพราะเวลาที่เรารักแม่น่ะ รักแม่ของเราเราก็ต้องรักน้องสาวของแม่เราด้วยพี่สาวของแม่เราเราก็ต้องรักเขาจะต้องเมตตาเขาจะต้องสงสารเขาจะต้องเอาใจใส่ดูแลเขาเหมือนกับดูแลแม่ของเราด้วยเพราะเขาอะไรพี่น้องเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องของแม่ของเราฉะนั้นหะดีษทั้งสองบทนี้ท่านรอซูลสอนอะไรแก่เราพี่น้องสอนให้เราทำดีกับใครสอนให้เราทำดีกับคนที่เป็นเพื่อนของพ่อและแม่ของเราสอนให้เราทำดีกับคนที่เป็นพี่สาวน้องสาวกับแม่ของเราฉะนั้นหะดีษทั้งสองบทจึงมีความสำคัญมากพี่น้องความสำคัญยังไงพี่น้องบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของการเชื่อมสัมพันธ์กับคนที่เป็นสหายเป็นมิตรเป็นเพื่อนของบิดาของเรานะครับหรือมารดาของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งมารดาเพราะอะไรเพราะมารดาของเราหรือแม่ของเราเป็นคนที่เราสมควรที่จะทำความดีมากยิ่งเสียกว่าบิดาของเราใช่ไหมตามหะดีษที่ท่านรอซูลเคยบอกไว้ในบทเรียน2บทเรียนก่อนที่มีชายคนหนึ่งถามท่านรอซูลว่าฉันจะทำดีกับใครมากที่สุดท่านรอซูลบอกทำกับแม่ของเจ้าแล้วใครอีกท่านรอซูลก็บอกแม่ของเจ้าแล้วใครอีกก็แม่ของเจ้าพอครั้งที่สี่ท่านรอซูลจึงบอกว่าให้ทำดีกับบิดาของเจ้านั่นเองนะครับให้ทำดีให้เกียรตินะครับให้เมตตากับคนเหล่านั้นประการที่สองท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพูดถึงบิดานั้น ยังหมายถึงคนอื่นๆที่เป็นญาติพี่น้องของเราไม่ได้หมายถึงเพียงแค่บิดาอย่างเดียวหมายถึงญาติพี่น้องของเราหมายถึงเพื่อน มิตรสหายที่เป็นคนดีของพี่น้องของเราญาติพี่น้องของเราให้เราทำดีกับพวกเขาหรือจะหมายถึงเพื่อนของมารดาของเราหรือจะหมายถึงเพื่อนของคนรักของโต๊ะของเราใช่ไหมบาบาของเราอาบัยของเราพี่น้องญาติของเขาหรือเพื่อนของคนที่เป็นคนที่รักกับเขา เขามีชีวิตอยู่นะจะมีคนเนี่ยมาหาประจำหรือพ่อแม่ของเราไปเยี่ยมเขาประจำพอป้ากับม่าเราเสียไปแล้วเนี่ยเราก็ไปเยี่ยมเขาไปดูแลเขาเอาใจใส่เขาเพราะนั่นคือการอะไรพี่น้องคือการทำดีต่อบิดามารดาที่ผลบุญประเสริฐที่สุดนั่นเองนะครับและประการที่3ศาสนาส่งเสริมให้เราทำดีต่อน้าสาวของเรานั่นก็คือพี่สาวหรือน้องสาวของมารดาของเราเพราะนางนั้นอยู่ในฐานะเดียวกับมารดาของเราทั้งการที่เราจะต้องรักนางเมตตานางสงสารนางและเอาใจใส่นางและประการสุดท้ายในหะดีษบทแรกนี้บอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาและบอกให้เรารู้ถึงความเมตตาของท่านบอกให้เรารู้ถึงความเอาใจใส่ของท่านอย่างมากในแบบฉบับในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแค่ว่าท่านเห็น คนอะไรพี่น้องอาหรับชนบทใช่ไหมเดินทางผ่านมาท่านลงมาจากลาอุ้มเขาขึ้นบนลาตัวนั้นเอาผ้าเนี่ยพันศีรษะให้เขาสวมใส่เพียงเพราะว่าเขาเป็นคนรักเป็นเพื่อนรักของบิดาของท่านคือท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบและท่านทำเช่นนั้นก็เพราะว่าท่านเคยได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยพูดว่าการทำดีต่อบิดามารดาที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดคือการที่เราให้เกียรติคือการที่เราเชื่อมสัมพันธ์กับคนที่เป็นคนรักเป็นเพื่อนรักของบิดาของเราหรือมารดาของเรานั่นเองฉะนั้นนี่ทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์และการเอาใจใส่ในการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างพิถีพิถันฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือความดีงามนะครับที่เราสามารถกระทำได้ไม่ว่าบิดามารดาของเราจะมีชีวิตอยู่หรือบิดามารดาของเรานั้นสิ้นชีวิตไปแล้วก็ตามและสิ่งนี้จะทำให้การงานของเรานั้นมีน้ำหนักบนตาชั่งในวันกิยามะห์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์